บอนสีรัตนพังแก้ว บอนสีที่ผ่าแผงมาจากบอนสีชายชล หรือที่เรียกกันติดปากว่าชายชลป้ายเหลือง เป็นบอนสีชายชลที่ไม่มีสีแดงติดมาเลย กับมีสีเหลืองป้ายแทน เป็นบอนสีที่สวยมีราคาและยังมีจำนวนน้อย หลายท่านได้ชายชลป้ายเหลืองไป เลี้ยงหลุดกลับเป็นชายชลปะเขียวเฉยๆไม่มีราคา ชายชลป้ายเหลืองได้มีการนำไปจดชื่อว่ารัตนพังแก้ว แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของสิทธิ์ รู้แต่เพียงว่าเพื่อนๆวงการบอนสีบอกต่อกันมา รัตนพังแก้วหรือชายชลแผง ยังเป็นไม้ที่ตลาดมีความต้องการสูง ชายชลแผง นอกจากบอนสีรัตนพังแก้วแล้ว ยังมีพี่น้องอีก4แบบที่บ้านเรายังไม่มี ที่เราเคยเห็นยังมีแผงเป็นป้ายขาว และมีอีก3ลักษณะที่เรา เคยฟังคำบอกเล่า ซึ่งยังไม่เคยเห็นตัวจริง หามาปลูกกันนะคะ บอนสีรัตนพังแก้วหรือชายชลป้ายเหลืองค่ะ